ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง แล้วอย่างคดีความได้ไหมที่นี่
ก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ป้าไม่ค่อยช่วยเพราะว่าป้าเป็นคนซื่อสัตย์มาก
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเราเกิดไม่
ชนะเป็นคน
ได้ชนะ
ใสจริง
สมมุติเราเป็นคนผิดอยู่แล้วมาขอสมมุตินะ
แต่ถ้า
ใช่ใช่
อันนี้โดนแน่นอน
ยากและยากและแต่ถ้าสมมุติเราถูกเงี้ยแล้วเราต้องการความเป็นธรรม
อืม
อ่า
ครับ
อันเนี้ยอาปาช่วยได้
นอกจากการเรื่องของที่ดินแล้วผมเห็นมีอีกอันหนึ่งที่เรื่องของการอะไรนะขออาวุธ
อ๋อ ขอพลัง
ใช่ไหม
ใช่เพื่อไปต่อสู้ฟาดฟันกับศัตรูหมู่มาร
อ่า อ่าใช่ครับขอ
อืม
ยังไงยังไงยังไง
พลังแล้วก็อธิษฐานบอกว่า เรื่องของเรานั่นแหละครับขอให้มันสำเร็จ
อืม
อืม
เร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่าฮะ
อืม
อากงช่วยด้วยนะ
อ่าฮะแล้วเขาทำยังไงเวลาขอตรงนี้
ถ้าตรงนี้ก็ต้องจับ
รูปเงารูปดาบ
นี่ครับ
จับดาบ
อืม
จับเงาจับดาบ
จับง้าว
แล้วก็ต้องเพ่งหน้าไปที่อากงด้วย
มองตาไว้
สบตา
นี่ครับ
อ๋อสบตากัน
แล้วก็อธิษฐานบอกเลย
ชักดาบออกมา
อ่าเหรอ
ต้องอย่างนี้นะครับ
เออเออเออ
อธิษฐาน
อธิษฐานเลย
ครับ
ผมเห็นคุณนุ่มอิ๋ม
ตา ฮะ
ผมเห็นคุณเคยบางทีแบบว่าเฮ้ยพี่เจพี่เจตอนเวลาเรามาไหว้เนาะ
อืม
พี่เจปามาแล้วปามาแล้วพี่เจไปจับดาบจับดาบรูปดาบขอเพื่อต่อสู้กับคนนู้นคนนี้
อืม อ่าอ่า อืม
ได้เหรอ
ได้
แกให้
นี่กูก็จับอยู่เนี่ย
นี่จะเอาไปต่อสู้กับคนอื่น <laughs> เออเออเออหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราทำงานเนาะทำธุรกิจหรือทำอะไร
ใช่ เพราะว่าเราไม่รู้เนาะในโลกใบนี้บางทีคนที่เล่นคุณไสยมนต์ดำมันก็มีเยอะพี่เจแล้วเราสายขาวอะ
อ่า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  ครับ
ทำก็ทำไม่เป็นเราก็ต้องอาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราที่เรานับถือเนี่ยเพื่อเป็นอาวุธเป็นแบ็คหลังอะ
อืม อืม
แบ็คหลังในโลกที่คุณก็มองไม่เห็นน่ะ
อืม
เออบางคนบอกว่ากูเจ๋งกูเจ๋งพอถึงเวลาเจอเขาทำของใส่ไปไงง้อยเลยทำอะไรไม่ได้เก่งขนาดไหนเจอคนเลวอะ
เรียบร้อย อืม อืม
มันก็สู้ไม่ไหวจริงๆนะพี่
อืมอืม
มันก็ต้องถอยอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีครูบาอาจารย์คุมหลังอ่ะ
อืม
โคตรเท่
อ๋อเพราะฉะนั้นเราสามารถขอแบบนี้ได้เนาะจับอย่างนี้จับอย่างนี้แล้วก็มองหน้าปลาแล้วก็ขอเลย
ได้ ใช่
ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่แต่ว่าอย่างนี้คนมีประจำเดือนไม่ควรจับใช่ไหมคะ
ไม่ควรจับเลยครับ
อ่าเพราะ
เออคืออย่
จริงๆแล้วโซ
ฉะนั้น
าฝืน
นข้างบนตรงนี้ก็ไม่
ใช
ห้า
่
สมควรจะขึ้นมาด้วย
มเข้า
ใช่อาปาเป็นเทพอะเนาะ
ครับ
อืมอืมอืม
การที่มันไม่ใช่ว่าคนมีประจำเดือนผิด
ครับ
คุณไม่ผิดเลยแต่ว่าวันนั้นมันยังแตะไม่ได้
อ่า
ด้วยความที่ร่างกายเราอาจจะสกปรกอยู่
อืม อ่าฮะ
แม้แต่ตัวเราเรายังรู้สึกเหนอะหนะเลยใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วมือเราอะเวลาที่ประจำเดือนมาเราก็ต้องใช้มือเราทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาใช่ไหมพี่
อืมอืม
ร่างกายเรายังไม่สะอาดอย่าเพิ่งจับเขา
อ
อืมื
ม
ไว้ให้สะอาดสะอาดดีกว่าเนาะแล้วพลังเขาก็จะเต็มที่ด้วยอาปาก็จะแบบเมตตาถามว่าเจ้าว่าไหมเนี่ยเจ้าเขาไม่ได้ว่าหรอกแต่มันเป็นสามัญสำนึกพี่
ครับ อืมฮึ อืม อืม อ่าฮะ
ที่เราควรจะปฏิบัติอย่างถูกต้อง
อื
อืม
มมีอยู่อีกองค์หนึ่งที่ผมเคยมา
โอ้โห ทีเด็ดเลยนะองค์นั้นอะ
คุณอิ่มผมจะบอกให้นะครั้งนั้นที่ผมมา ผมเอาหัวแตะที่มังกร
อืม
แล้วอยู่ๆรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสั่นอยู่ที่ตรงนี้
รู้สึกไหม ไฟฟ้า
เข้าไป
จริงจริง
จริงป่ะ
จริงจริง
มันคืออะไรอันนี้ผมตอนแรกผมแบบว่า อาป้าเนี่ยติดเครื่องสั่นไว้ในตัวเหรอ
ไม่คือเราอะพูดเสมอว่า ป้า ปาฏิหาริย์อะมันต้องทำให้ลูกหลานเห็น
อ่าฮะ
ถ้าลูกหลานไม่สัมผัสเองใครจะไปเชื่อ
อืมฮึ
ฟังคนอื่นโม้ไม่สนุกหรอก
อืม
แต่ถ้าโดนกับตัวเองอะพี่สามารถโม้ได้อีก100
อืม
คนเลยนะ
เนี่ยผมเนี่ยแล้วที่คุณดูผมอยู่เนี่ย
เออ เนาะพี่ชาเนาะ
ผมไม่ได้โม้นะคุณต้องมาลองเองแต่บางคนก็ไม่มีความรู้สึกนั้น
จริง เออ
น้องผมก็เคยมาน้องผมบอกว่าที่เท้าสั่น
ใช่
แล้วผมเฮ้ยไม่ใช่สั่นที่หัวเลยบอกเขาสั่นเท้าพอมาฟังพี่ชาบอกว่า
เออแล้วแต่
แล้วแต่คนเลย
ใช่แล้วแต่คนอิ่มถึงบอกไงว่าคุณไม่จำเป็นต้องแบบโอ้เชื่ออะไรไม่ต้องเชื่อขนาดนั้นแต่คุณแค่เปิดใจ
อ่าฮะ อืม ครับ
คุณจะได้เจอพลังงานดีๆจะได้เจอสิ่งดีๆอีกเยอะเลยแต่วันนี้ถ้าคุณปิดคุณเอาทิฏฐิมาวางอ่ะ
อือฮึ เออ
คุณจะไม่ได้เจอความมหัศจรรย์หรือสิ่งที่คุณคนเขาเรียกกันว่าปาฏิหาริย์อ่ะ miracle อ่ะ
อ่าฮะ ครับ
คุณแค่เปิดใจ
ถ้างั้นนะไปเลยดีกว่า
ไป
อยู่ข้างๆเองไปถอยหลังไปเลยนี่อยู่ฝั่งนี้ ตรงนี้นี่เององค์นี้องค์ไม่ใหญ่มี เขาเรียกอะไรมีหมอนตั้งรองไว้ ตรงนี้เนี่ยผมเห็นหลายๆคนมาแล้วเขาทำยังไงคุณอุ๋มอิ๋ม
เขาก็พี่เจเข้าเลย
อ่ะ ผมทำอย่างงี้
อ่านั่นแหละก็คือไปใกล้ๆป้าสุดๆอ่ะ
แล้วก็จับ
ใช
ที่เท้าแล้วผมเนี่ยเอาหน้าผากแตะตรงนี้วันนั้นนะฮะแตะตรงมังกรเท้ามือจับขาหัวชนมังกร
่ อือหือ อืม
ด้านนี้ แล้วทำไงครับ
ตั้งสมาธิ
ครับ
แล้วก็อธิษฐานขอพลังขอพรจากอาป๊า หากมีสิ่งใดที่ลูกใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้ขอให้อาป๊าโปรดเมตตาประทานพรให้กับลูกด้วยลูกมาด้วยจิตและกายที่บริสุทธิ์ขอให้ป๊าปกปักคุ้มครองฮะ
เมื่อกี้เนี่ยคุณอุ๋มอิ๋มอย่างที่เราอยู่นี้เราก็จะเห็น สิ่งดีๆเห็นพลังงานดีๆอย่างเมื่อกี้เนี่ย
อือหือ
ท่านมาไหม
จริงๆอย่างนี้อิ่มอธิบายให้ฟังก่อน
อืม
บางครั้งคนเราอะค่ะเวลาที่เราเข้ามาไหว้เจ้าอะจะไม่ยอมคุกเข่าไม่ยอมนั่งลง
อืม อืมอืม
เรียกว่าเราอะไม่ยอมลดทิฐิของตัวเองวันนี้เราได้มาเจอท่านเราเจอเทพเจ้าที่ทุกคนนับถืออะเราคุกเข่าเข้ามาเราก้มหาท่านเราแสดงความนอบน้อมด้วยความจริงใจเราขอเมตตาจากท่านจริงๆไม่มีเจ้าองค์ไหนจะปฏิเสธเราค่ะ
อืม อืม อืม
ยังไงท่านก็ให้และการที่มาถึงเนื้อถึงตัวขนาดเนี้ยท่านพร้อมอยู่แล้วที่จะให้แต่อยู่ที่ว่าจิตของคนนะคะที่จะเข้ามามันมีอะไรอยู่ในตัวหรือเปล่าถ้าคุณแบกความโลภมาเต็มที่คุณจะไม่ได้อะไรกลับไปเลยแต่ถ้าคุณมาขอแค่ความเมตตาขอแค่หนทางให้มันไปได้อะท่านจะให้มากกว่าที่คุณขออีก
อืม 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 ครับ เดี๋ยวเราจะว่าอีกทีนึงแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
จ้ะ
พี่ชาบอกว่ามากับใครไม่เฮงกูเฮงเนี่ยต้องมีของโชว์หน่อย
ว่า มีของด้วยเหรอ
โชว์นะห้ามมาเอาของเขานะ
โอเค
โชว์ โช
โชว์เฉย
โอเคไป
ว์เป็นของที่ใส่กุญแจไว้ หลายล็อกมาก
จริงป่ะ
ของขลังครับขลังจริงๆ
ไป
ขังไว้
ขังไว้ในนั้นแหละ
ขังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในตู้
อ๋อ
เพราะว่ากลัวหลุดออกมา
อยากเห็นแล้วว่า
อยากเห็นยัง
อยากเห็นแล้วอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้อะไรเนี่ยใส่ถุงมาสีชมพู
นี่ครับของดีครับของขลังเลย
อ่าฮะ อ่าฮะมีกุญแจอยู่กี่ดอก
ก็เจข้างละดอก
อ่าฮะ
ก็คือสองแล้วตรงกลางอีกดอกหนึ่ง
3
โอ้
เป็น
ดอก
โหสุดยอด
สามดอก
ล็อกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ในตู้
เราต้องปูผ้าให้พี่ชิชาไหมคะ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
มีอะไรมีอะไรโอ้โห
นี่ครับอันนี้คือเ
เนี่ยแหละนะเขาถึงบอกนะพี่ชาของ
ป็นผ้ายันก้นกุฏิของร่างที่เขาเสียไปแล้วครับ
โอ
โอ้ย
้ ผ้ายันก็คือหูไหม
เป็น
ใช
นี่คือหูเลือดนะ
่
งูเลือดครับเขียนด้วยเลือดครับ
สุดยอด
สุดยอดคุณอุ้มอิ๋ม
อันนี้จะเก็บ
คุณหยาดน้ำลายไหล
พี่เจเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังก่อนมันไม่ใช่เขียนด้วยเลือด
ว้าว เขียนด้วยเลือด
ไม่มันเป็นเขียนด้วยหมึกแต่เอาเลือดป้าย
เขียนด้วยหมึก
เนี่ยอันนี้เลือด
ตั้งแต่บนเนี่ยลงมาจนถึงข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
คิดดูนี่หมดตัวไหมเนี่ย
อันนี้
เนี่ยคือรอยเลือดหมดเลยเนี่ย
ตั้งแต่สมัยไหนกี่ปีแล้ว
40 ปีได้
น่าขโมยมาก
<laughs> งานน่าขโมยมากแปลว่าแล้วมีผืนอื่นอีกไหมครับ
อันนี้เป็นของรุ่นลูกศิษย์เขาครับลูกศิษย์เขาทำ
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็ให้ท่านมาลงให้ใช่ไหมคะ
แต่ก็
ครับแล้วก็มาทำพิธีเนี่ยครับ
อย่างเจ๋ง
อ่า
แต่ว่าเดี๋ยว
ฮะเดี๋ยวสิหูทำไมรีบเก็บจังเลย
ไม่
อ่าฮะสีเขียวนี่คือ
เป็นสีเสื้อของอากงนะครับ
ใช่สีเสื้อของฟ้า
ก็คือของเจ้าพ่อกวนอู
อากงเวลา ครับผมจะเรียกว่าอา
ใช่
นี่อากงนี่อาป้าจะต่างคนต่างเรียก
กง
อยู่ที่เป็นญาติฝั่งไหน
เพราะอากงใส่เสื้อออกรบอากงจะต้องใส่เสื้อสีเขียวออกรบ
ใช
เป็นสี่เขียวออกรบนะครับอันที่สองครับ
ครับ อันนี้คือเป็นของลูกศิษย์เขาสร้างครับ
ครับอันนี้ก็คือยัน
สวยจังเลย
ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือฮูเหมือนกันเนาะ
ก็คืออากงแล้วก็มีกวนเพ้งชิง
สวยมาก
เป็นผ้ายัน
ครับ
ชัง
สมัยก่อนในการสกรีนหมึกแบบนี้มันไม่เหมือนสมัยปัจจุบันนะ
คุณแอร์นี่ในฐานะกาเมนรัตนวรรณอินกาเมนอย่างนี้เขาเรียกเป็นการสกรีนเหมือนกัน
อ่าในฐานะกาเมนต์ เชิญคะ
เป็นคงเป็นลักษณะ
น่าจะเป็น
พิมพ์ล่ะค่ะ
พิมพ์ไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
พิมพ์ไม้เหมือนกับมีแ
พิมพ์ประทับ
ใช้รูดอย่างเงี้ยครับ
ป้นแล้วก็รูดแต่ว่า
อืม
อืม
มันคือปัจจุบันมันมีการแบบเปลี่ยนประยุกต์เป็นโต๊ะเป็นอะไรอีกแบบหนึ่งไปแล้ว
สกรีนไปหมดแล้ว ปั๊ม อ่าฮะ
อันนี้น่าจะเป็นสกรีนค่ะไม่ใช่ปั๊มเพราะปั๊มมันจะมีขอบ
อืม
อันนี้น่าเป็นสกรีนอยู่
โอ้โห
อันนี้สกรีนนะพี่แอร์
อันนี้เป็น
อันเนี้ยยังอันเนี้ย
ใช่
เหมือนตรงปก
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นสกรีนเขาเรียกว่าเป็น
เป็น
CMYK ค่ะ
ครับผมมาเห็นมีอยู่ในกระเป๋าของดีอ่ะเขาเก็บไว้ในกระเป๋า
อ๋อ เอาออกมาทีเดียวเลยก็ได้ครับ
อันนี้ตั้งแต่สมัยไหน
อันนี้ก็ เก็บไว้ทุกปีทุกปีครับเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหูอา
อ่าฮะ
อืม
กงเหมือนกับที่วางอยู่ในโต๊ะขาดก็ยังเก็บเลยครับขาดก็ยังเก็บ
ครับ ครับน่าขาดเลย เดี๋ยวผมเก็บให้กันนะครับขาดแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเหมือนกันหมดเลยคุณอุ้มอิ๋มสิ่งที่ผมเห็นเนาะหลายๆครั้งที่เราไปเนี่ยเขาจะพับแล้ว
เหมือนกันหมดเลย
ให้หน้าองค์เจ้าออกมา
ให้หน้าองค์เจ้าออกมาแบบนี้นะครับ
ให้หน้าสามองค์ออกมา
ใช่
แบบนี้
และในมืออะค่ะ
อันนี้จะเป็นอันนี้ก็เป็นผ้าครับอันนี้จะอยู่ประมาณ30
ในมือ กี่ปีครับ
ปีได้
โอ
นี่ประมาณ30 ปี
้ อันนี้ขอดูหน่อยขอดูหน่อยมา
ระวังหน่อยครับว่าข้างในนั้น
ปึ๊บ มีอะไรครับ
มีดอกมะลิพ่อหลวงกับมีหนวดของอากงครับ
ว้าว มีดอกมะลิของพ่อหลวงนะฮะรัชกาลที่ 9 อ่าฮะแล้วก็มีหนวดของอากงก็คือที่เราไปทำความสะอาดแล้วก็หนวดหลุดแล้วก็เก็บไว้ใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ เวลาทำความสะอาดหลุดมาก็อากงลูกศิษย์ลูกหลานขอนะพกติดตัว
ครับ ให้ดูนะครับนี่ อันนี้เป็นหนวดของ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นหนวดนะครับ ที่องค์
ที่องค์อากงครับ
285 ปี
องค์เง็กเซียนครับอันนี้องค์เง็
อ๋อ
อ๋อองค์
กเซียน
ที่องค์เอ็กเซียน
ใหญ่
ครับองค์ใหญ่
นะฮะ แล้วนี่คือ
ดอกมะลิของพ่อหลวง
อ๋อตอนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9มา
มาเสด็จมา
ครับ
สมเด็จย่าครับมาเอามาลัยมาถวาย
อ๋อ
พี่ชาก็เป็นคนเชิญมาลัยให้
ครับ
อันนี้เป็นผ้านะครับที่เห็นอยู่เป็นอาป้ากวนอู
เทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์
มีอะไรโชว์เราอีกไหม
อันนี้ไม่มีแล้วครับ
มีอะไรจะให้เราไหม ผมถามดื้อๆเลย
อย่างนี้ก็แล้วกันครับ
<laughs> การจ้อง
ผมให้แค่คนเดียวนะ
เอ้าอุ้ย
แล้วจะเป็นการลำเอียงไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ไม่ลำเอียงครับ
ผมให้อันนี้อ่ะ
ไม่เป็นไร
ขอบพระคุณมากเลยครับ
โหสีเขียวด้วย
ครับผม
ตอนนี้ทุกคนมองอยู่แล้วแบบว่าเฮ้ยอีพี่เจอะอีพี่เจอะ
เฮงเฮง ไม่เป็นไรเอาไปเถอะ
ดีค่ะอ้าปากค้างจะได้
เฮงเฮง
ผมเสียสละนะเดี๋ยวผมขอ
ใช่
อ่า
เก็บผมเสียสละขอเก็บอันนี้ไว้ ดูเป็นการเสียสละไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่การเสียสละอันนี้การรับความเฮง
ครับ อ๋อ
อืม
ไม่หรอกเพราะว่าในปีนี้เนี่ยผมไปอ่านเจอว่าคนที่เกิดปีระกาผมเกิดปีระกา
อือหือ อือหือ
ให้บูชาอาปากวนอู
อ
อื
ื
ม
มไม่น่าเชื่อว่าพี่เจจะดูอ่านอะไรแบบนี้
เฮียชาต้องได้อีกอันแล้วล่ะเพราะตรงนี้มีละกาสองคน
ไม่ ผมเปิดเจอใน Facebook ครับ
ตรงนี้มีละกาสองคนเฮียชา
ก็เดี๋ยวเราก็สลับวันกันละกันครับ <laughs> คราวนี้มาในขั้นตอนของการไหว้เอาในแบบฉบับของศาลเจ้าก่อนเนาะ
ค่ะ อ่าใช่สมมุติว่ามาถึง
ว่า มาถึงจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง
เราควรจะไปเอาอะไรตรงไหนยังไง
อ่าฮะ แล้วควรจะทำอะไรขออะไรในแต่ละจุด
โอเค
หรือเทคนิคอะไรต่างๆหลังจากนี้ ลุยเลยครับ
ลุยไป
คุณแอร์ไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยเลย
นี่เลยเดี๋ยวให้อุ้มอิ๋มกับพี่ชาพี่พึ่งพาไปเลยเวลาเราจะทำบุญหรือว่าเราจะไหว้ธูปหรือเทียนเนี่ยควรจะใช้เงินตัวเอง
เอาคอร์ส
ใช่สำคัญมากนะเพราะว่ามันเป็นบุญของเราอ่ะของเราอ่ะเราจะไปใช้เงินคนอื่นทำไมอ่ะ
อ่าฮะ เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หยอดให้
เออไม่ได้
ไม่ได้จริงๆเราควรจะเอ้ย
ไม่ได้ จริงไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูหยอดเอง
ฉันขอเหอะ อันนี้คือ
จะบาทหนึ่ง5 บาท10 บาทก็คือเงินของเรา
ครับ
ยกเว้นแต่ลูกหลานไหม
ไม่ได้
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง
บริษัทอ้าปากค้างสตูดิโอเราพร้อมให้บริการธุรกิจด้านสื่อบันเทิง ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณา รายการโทรทัศน์ วิดีโอ presentation หรืองานถ่ายทำการแสดงและคอนเสิร์ต รวมถึงไวรัลคลิป สินค้าออนไลน์ต่างๆ ทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ ด้วยประสบการณ์ที่มีมากกว่า 20 ปี รวมทั้งทีมงานและอุปกรณ์ถ่ายทำระดับมืออาชีพทำให้คุณลูกค้ามั่นใจว่าท่านจะได้รับบริการและคุณภาพงานระดับ masterpiece ในราคาที่เป็นมิตรแน่นอนครับ เพราะเรารู้ว่าทุกๆคนอยากได้งานที่ดี เราจึงใส่ใจและเต็มที่ในทุกๆผลงาน ถ้าหากสนใจกรุณาอย่ากังวลและลังเลครับ ลองโทรมาปรึกษากับพวกเราก่อนได้ อ้าปากค้างสตูดิโอ